<laughs> กูมาแล้วกูมาแล้ว comeback มาแล้ว
จุงไข่เอ้ยนิสัย
มาแล้ว
เลย
ไอ้เหี้ยดาบหาย
เอาเข้าไป
<laughs> หยอกเล่นเองอะโหล แล้วแต่กูแค่หยอกเล่นนิดเดียวเอง เอาแล้วบุ๊กเอ้ย เบาเสียงแป๊บนึงเสียงมันดัง
มึงตายแล้วมึงโหลดลงไปอ่ะ มึงไข่ดักล่างมึงไข่
โคตรเท่ น้องฟิลดีบีอ่ะ What the fuck? ดีบี ดีบีทำไม ดีบีทำไม ดีบีทำไมเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยดีบี
ไม่ต้องมาเรียกหนูว่าน้องฟิลเลย
เอาน้อยใจ น้อยใจเหรอ
มือว่ะ
ฮัลโหลอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ต้องมาอยู่
แล้วไอ้ แล้วไอ้แล้วไอ้แล้วไอ้คนนี้ตายอ่ะ อ๋องอนเฉย อ๋อตายโอเค
หนีเฉย
ใครพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้ ใครใครพูดอะไร
ที่นี่ไปไหน ไปไหน
คามุยก็มาอย่างงี้ ไอ้สัตว์คามุยก็มาโหล
เรียกหนูขึ้นมา
อ้าเฟสไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งกับเขาอย่ามายุ่งฆาตกร
อีดอกอีเด็กเหี้ย อีเด็กเหี้ย
รอทันแหละ เลยแมวแล้ว
ขอโทษนะ
ปวดหัว
เอาไปเลยเอาไปเลย
ยาก
เฮ้ยนี่มาสัก สักสกินอะไรเนี่ย ไม่ไม่เคยเห็น
ลองเท่ไหม
เท่ดีเท่ดี
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไม่ไม่ ไม่เคยเห็นสัก skin นั่นเลย
พี่บูอย่าไปยุ่งกับ
<laughs> เออผม
ฆาตกรมันใจร้าย
ลืม ผมลืมสวัสดีคนดูแล้ว
ใจร้ายมากเลย
ผมลืม สวัสดีคนลุง เอ้ยไม่ใช่คุณลุงดิ ผมลืมสสวัสดีคุณผู้ชมนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม G T A San Andreas เราอยู่กันในเซิร์ฟคาเรียโรพิกอีกแล้วนะผม วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบแบบว่าไม่ไม่มีอะไรเลยนะ เราก็แค่เอ่อตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นใจเกเร
ออกไปสัตว์
ขายแล้ว
แล้วไอ้คนนี้มันเป็นอะไร
วัวเนี่ย
อยากตายหรือเปล่า เออฟันผิดคนแล้ว โคตรแรงอ่ะ
อยู่ไหนอะ
กูไปฟันในนั้นทำไมวะ น้องฟิวตายน้องฟิวพอแล้วแล้วเดี๋ยวน้องฟิวตาย
ไม่ต้องมาเรียกหนูว่าน้อง
เว้ยไม่ไหวแล้ว
เอาน้อยใจแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึงพักก่อนพักก่อน กูวิ่งมาตั้งนานแล้ว กูวิ่งมาตั้งนานแล้ว เอ่อเล่าแป๊บนึงนะไอเอ่อตัวอายุแป๊บนึงนะเล่นเดี๋ยวลุงลุงขอลองกับไอคนนี้หน่อยดู ดูหน้า มามามานุกนุกนุกขำขำ กระบอง กระบองกระบองอ่ะ ลองกับลุงหน่อยแล้วหนุกหนุก แถวนี้แม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงมันอยู่ไม่ได้ มามาลองลองหนุกหนุกกัน มาเร็วหนุกหนุกกันนะเร็วโหลหนุกหนุก อ๋อไม่เล่นอ่ะ จ้ะ ไปหนึ่งนะ ไอ้เราบอกว่าลองกันไหนลองหนุกหนุกกัน หนุกหนุกเอง หนุกหนุกเองหนุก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 ไม่ได้สี ลองกันลองกัน แบบว่าตีตีตีกันเลยอ่ะ
เซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
จากอาการที่ผมเคยให้พี่ขุนสอนมาต้องต้องตีข้างหลังอย่างเดียว
แล้วเราดีไฟไฟใส่ได้
วิ่งตีด้วย
มันไม่ไหม้
โดนแล้วหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าถ้าถ้าถ้ามีเขา
โดนอยู่โดนอยู่ เอาวะเชี่ยมือถือก็มามือถือมือถือมือถือ เวลาเราโดนติดสตันต้อง ฉีก
แจ้งแม่งก็ได้มาหาเรา
ให้ได้ พี่ขุนเคยสอนเอาไว้ อาจารย์ขุนเคย ไอ้เชี่ย ว่าแหละขอโทษคำหยาบด้วยนะจ๊ะ